นิทานชาวบ้าน เรื่อง เจ้าหญิงนกกระจาบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบสองผัวเมียพร้อมด้วยลูกเล็กๆอีก4ตัว ทำรังอาศัยอยู่บนต้นไม้ แม่นกกระจาบคอยดูแลลูกอ่อน ส่วนพ่อนกมีหน้าที่บินออกไปหาเหยื่อมาเลี้ยงลูกเมีย วันหนึ่ง พ่อนกบินหาอาหารออกไปไกลถึงกลางบึงใหญ่ซึ่งมีดอกบัวขึ้นอยู่มากมาย ทำให้พ่อนกเพลิดเพลินจนลืมเวลา ครั้นถึงตอนเย็นดอกบัวก็หุบกลีบเข้าหากัน และได้ขังพ่อนกเอาไว้ข้างใน ไม่ว่าพ่อนกจะพยายามดิ้นรนอย่างไรก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ ฝ่ายแม่นกและลูกๆรออาหารอยู่ด้วยความหิวโหย บังเอิญคืนนั้นเกิดไฟไหม้ป่า แม่นกไม่สามารถช่วยพาลูกๆหนีภัยได้ จึงต้องทิ้งรังไว้จนลูกนกโดนไฟคลอกตายทั้งหมด ส่วนแม่นกนั้นยืนเกาะกิ่งไม้ร้องไห้ด้วยความอาลัยรักลูกๆของตน พอถึงเวลาเช้า ดอกบัวสยายกลีบ พ่อนกก็รีบบินกลับ ครั้นพบแต่รังที่กลายเป็นเถ้าถ่าน รู้สึกเสียใจรีบเข้าไปหาแม่นก แต่นางนกกระจาบได้ตัดพ้อต่อว่า หาว่าพ่อนกมัวไปติดพันนางนกอื่นอยู่ จึงไม่ยอมกลับรัง แม้พ่อนกจะพยายามอธิบายอย่างไร นางนกกระจาบก็ไม่ยอมฟัง นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากเกิดชาติหน้าฉันใดจะไม่ยอมพูดกับผู้ชายคนไหนอีกเลย แล้วนางนกกระจาบก็บินเข้ากองไฟตายตามลูกๆไป พ่อนกกระจาบเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ ก็ยิ่งเสียใจมากขึ้นเป็นทวีคูณ อธิษฐานว่า ด้วยความสัตย์จริงในสิ่งที่ตนกระทำไปโดยไม่ได้มีเจตนานอกใจนางนกกระจาบ ขอให้ตนเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่นางนกกระจาบซึ่งไปเกิดใหม่ยอมพูดด้วย แล้วพ่อนกก็โผเข้ากองไฟสิ้นใจตามไปอีกตัวหนึ่ง นางนกกระจาบได้มาเกิดใหม่เป็นเจ้าหญิงสุวรรณเกษร ราชธิดาของท้าวพรหมทัตและมเหสี ซึ่งมีนามว่าพระนางโกสุมาแห่งเมืองโกสัมพี พระธิดาสุวรรณเกศรนั้นเป็นผู้มีรูปลักษณะสิริโฉมโสภาเกินกว่าหญิงใดในหล้า แต่เมื่อเกิดมาจวบจนถึงวัยครองเรือน นางกลับไม่ยอมเอ่ยปากพูดกับผู้ชายคนไหนทั้งสิ้น แม้แต่ผู้เป็นพระบิดาของตนเอง ท้าวพรหมทัตรู้สึกทุกข์ในพระทัยยิ่งนัก ถึงกับให้มีประกาศไปทั่วทุกแคว้นแดนดินว่า หากชายใดสามารถทำให้พระธิดายอมพูดด้วย ก็จะให้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสุวรรณเกศรทันที บรรดากษัตริย์รวมทั้งเศรษฐีจากเมืองต่างๆ ได้ส่งพระโอรสและทายาทของตนมาขอทดสอบ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนเจ้าหญิงสุวรรณเกศรก็ไม่ยอมเอ่ยปากเจรจากับเจ้าชายหรือทายาทหนุ่มของเศรษฐีคนใดเลยแม้แต่เพียงผู้เดียว ต่างรู้สึกท้อใจและเดินทางกลับบ้านเมืองของตนไปจนหมดสิ้น กล่าวถึงพ่อนกกระจาบ เมื่อได้มาเกิดใหม่เป็นเจ้าชายสรรพสิทธิ์และโอรสของพระเจ้าวิชัยราชกับพระนางอุบลเทวี แห่งอลิกะนคร เมื่อทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระธิดาสุวรรณเกศร ทำให้เจ้าชายสรรพสิทธิ์สนใจนึกอยากจะไปทดสอบดู เพราะเคยไปเรียนวิชาอรพินทวิทยา อันเป็นวิชาเกี่ยวกับการถอดจิต คิดว่าคงจะพอมีวิธีทำให้เจ้าหญิงสุวรรณเกศรพูดกับตนได้ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทราบว่า มีเจ้าชายจากเมืองใกล้เคียงมาอาสาก็ดีพระทัย สั่งให้ทำการกั้นม่านขึ้น7 ชั้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เจ้าชายจะพูดคุยกับเจ้าหญิงได้แต่เพียงข้างนอก ห้ามรุกล้ำเข้าไปในด้านในอย่างเด็ดขาด และในห้องใกล้กันนั้นมีวงมโหรีคอยฟังอยู่ หากได้ยินเสียงเจ้าหญิงสุวรรณเกศรเมื่อใดก็จะพากันบรรเลงขึ้นเพื่อเป็นพยาน ครั้นตกค่ำ เจ้าชายสรรพสิทธิ์จึงเข้าไปในที่ซึ่งจัดไว้ พร้อมด้วยชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงคนสนิท ซึ่งไปเรียนวิชาอรพินทวิทยาจากเมืองตักกศิลามาด้วยกัน เจ้าชายได้ถอดดวงจิตของชานุไปสถิตไว้ที่ชวาลาหรือตะเกียงรูปคล้ายคนโท แต่มีพวยเหมือนกาน้ำ ซึ่งใช้จุดให้แสงสว่างในสมัยโบราณ แล้วเจ้าชายได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากตนกับพระธิดาเป็นเนื้อคู่กัน ก็ขอให้นางเอ่ยปากเจรจาด้วย จากนั้นเจ้าชายได้เอ่ยปากพูดคุยกับชวลา ชวนให้เล่านิทานให้ฟัง ชวลาตอบว่าตนไม่มีเรื่องอะไรจะเล่า หากเจ้าชายมีเรื่องสนุกก็จงเล่ามาเถิด เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อค้าเรือสี่คนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน วันหนึ่ง พ่อค้าคนหนึ่งเห็นท่อนจันทน์ลอยมา จึงเก็บนำมาแกะเป็นสตรีที่สวยงามและมีชีวิตขึ้นมา พ่อค้าคนที่สองได้นำเครื่องประดับมาตกแต่งให้ พ่อค้าคนที่สามนำเอาอาสนะมาให้รูปสลักนั้นนั่ง ส่วนพ่อค้าคนที่สี่ได้นั่งสนทนากับรูปแกะสลักนั้น ในตอนท้ายเจ้าชายเอ่ยถามปริศนากับดวงชวลาว่า เมื่อพ่อค้าทั้งสี่ต่างก็มีใจรักในรูปแกะสลักนั้น ควรตัดให้นางเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร ชวลาตอบว่าควรเป็นของผู้ที่แกะสลักนางขึ้นมาจากท่อนไม้จันทร์ เจ้าหญิงสุวรรณเกษรซึ่งนิ่งฟังเรื่องราวมาโดยตลอดก็เผลอแย้งขึ้นว่า พ่อค้าผู้แกะสลักควรอยู่ในฐานะบิดา พ่อค้าผู้นำอาสนะมาให้นั่งควรอยู่ในฐานะมารดา พ่อค้าผู้มานั่งสนทนาด้วยควรอยู่ในฐานะพี่ชาย ส่วนพ่อค้าผู้นำเครื่องประดับมาตกแต่งให้เธอนั้น เป็นผู้ควรอยู่ในตำแหน่งสามี ทันใดนั้น เสียงปี่พาทย์ก็บรรเลงขึ้น เจ้าหญิงสุวรรณเกษรทรงนึกไว้ว่าเผลอพูดออกไปจึงนิ่งเงียบเหมือนเช่นเดิม เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ย้ายดวงจิตของชานุผู้เป็นพี่เลี้ยง จากดวงชวลาไปไว้ณข้างเตียงบรรทมของเจ้าหญิง แล้วเล่านิทานปริศนาเรื่องใหม่ว่า มีพระกุมารสี่องค์จากเมืองต่างๆมาเรียนวิชาในสำนักเดียวกัน จนกลายเป็นสหายสนิทและต่างก็มีวิชาดีคนละอย่าง วันหนึ่ง ทั้งสี่ได้ไปนั่งอยู่ชายฝั่งทะเล คนที่มีวิชาหมอดูบอกกับเพื่อนๆว่า ประเดี๋ยวจะมีนกอินทรียักษ์โฉบผู้หญิงผ่านมา คนผู้ที่เป็นนักแม่นธนูรีบเล็งศรไว้คอยท่า และสามารถยิงสังหารนกอินทรีนั้นได้อย่างแม่นยำ หญิงที่นกนั้นโฉบมาก็ตกลงสู่ทะเล คนที่เก่งทางดำน้ำก็รีบดำลงไปช่วย ครั้นเห็นว่าหญิงนั้นเสียชีวิตไปแล้ว คนที่มีวิชาชุบคนตายให้ฟื้นจึงชุบชีวิตของนางขึ้นมา ในตอนท้ายเจ้าชายถามต่อดวงจิตของชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงว่า เมื่อพระกุมารทั้งสี่เกิดการยื้อแย่งกันครอบครอง หญิงผู้นี้ควรเป็นของใคร ดวงจิตตอบว่าหญิงผู้นี้ควรเป็นของชายคนที่เก่งทางยิงธนู เพราะเป็นผู้ช่วงชิงเธอมาจากนกอินทรี เจ้าหญิงสุวรรณเกษรนิ่งฟังอยู่และพิจารณาตามเนื้อเรื่อง เผลอแย้งว่า หญิงคนนั้นควรเป็นศิษย์ของนักประดาน้ำ เพราะเขาได้แตะต้องตัวเธอ ครั้นเมื่อได้ยินเสียงปี่พาทย์บรรเลงขึ้น เจ้าหญิงจึงทรงนึกขึ้นได้ก็นิ่งเงียบอีกครั้ง เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ย้ายดวงจิตของชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงไปไว้ใกล้พระที่บรรทมของเจ้าหญิงแล้ว เล่านิทานปริศนาเรื่องที่สามเกี่ยวกับชายและหญิงสี่คู่ ซึ่งได้มาพบปะพูดจาเกี้ยวพารสีกัน เมื่อฝ่ายชายถามฝ่ายหญิงว่าเรือนของเธอนั้นอยู่ที่ไหน หญิงคนแรกชี้นิ้วลูบศีรษะแล้วบอกว่าเรือนของตนอยู่ที่นี่ คนที่สองเอามือลูบนมพลางบอกว่าเรือนของฉันอยู่ที่นี่ หญิงคนที่สามใช้มือลูบแก้มพลางบอกว่านี่เรือนของฉัน ส่วนหญิงคนที่สี่เอามือลูบคิ้วพลางบอกว่านี่เรือนของฉัน ครั้นทั้งสี่กลับบ้านไปยังเรือนของตน ชายทุกคนต่างปรึกษากันแต่ก็ไขปริศนาไม่ออก เผอิญมีโจรคนหนึ่งถูกหลาวเสียบนอนกลิ้งเกลือกอยู่ใกล้กันนั้น ครั้นได้ยินเรื่องราวของชายทั้งสี่จึงไขปริศนาให้ โดยโจรบอกว่า ให้ชายคนที่หนึ่งเดินไปทางทิศตะวันออกราว5 อสุภะ 1 อสุภะยาวประมาณ1 เส้น15 วา เรือนของหญิงคนรักอยู่ใกล้ต้นไทร ให้ชายคนที่สองเดินไปทางทิศตะวันตกราว8 อสุภะ เรือนของหญิงคนรักอยู่ใกล้ต้นขนุน ให้ชายคนที่สามเดินไปทางทิศใต้ประมาณกึ่งโยชน์เรือนของหญิงคนรักอยู่ใกล้เตาของช่างปั้นหม้อ ให้ชายคนที่สี่เดินไปทางทิศเหนือประมาณ1 โยชน์ เรือนของหญิงคนรักอยู่ใกล้สระสาหร่าย เมื่อหญิงทั้งสี่ทราบว่าชายคนรักของตน รู้ปริศนาเพราะโจรช่วยเฉลยจึงพากันขับไล่ และพวกนางต่างไปนำโจรนั้นมารักษา หญิงคนที่หนึ่งนำอาหารมาให้เป็นประจำ หญิงคนที่สองทำหน้าที่อาบน้ำชำระร่างกาย หญิงคนที่สามเอาน้ำร้อนมาให้ หญิงคนที่สี่เอาปัสสาวะอุจจาระไปเททิ้งให้ ต่อมานายโจรผู้นั้นก็หายเป็นปกติ อยากทราบว่า หญิงคนไหนสมควรอยู่ในฐานะภรรยาของนายโจร เมื่อดวงจิตตอบว่าควรเป็นหญิงผู้ที่นำปัสสาวะอุจจาระไปเททิ้งให้ เจ้าหญิงสุวรรณเกสรก็เผลอแย้งว่า ควรจะเป็นหญิงที่นำอาหารมาให้ เพราะทำหน้าที่เหมือนผู้เป็นภรรยา พลันเสียงพิณพาทย์ก็บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สาม เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ถอดดวงจิตของชานุ ย้ายไปไว้ที่พระเขนยของเจ้าหญิงสุวรรณเกสร แล้วถามปริศนาว่า ระหว่างการสัมผัสนุ่นกับสัมผัสเส้นผมอันละเอียดอ่อนของสตรีรูปงามอันเป็นที่รัก สิ่งไหนจะนุ่มมือมากกว่ากัน ดวงจิตตอบว่านุ่น แต่เจ้าหญิงแย้งว่า สามีที่มีจิตอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้างต่างหาก จึงชื่อว่ามีสัมผัสอ่อนยิ่งกว่านุ่นและสตรี พลันเสียงปี่พาทย์ก็บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สี่ พระเจ้าพรหมทัตจึงจัดพิธีอภิเษกสมรส ให้กับเจ้าชายสรรพสิทธิ์และเจ้าหญิงสุวรรณเกสร และให้ครองเมืองอลิกนครอย่างมีความสุขนับแต่นั้นมา